เรียนเป็นเรื่อง หมาเว้ย อืม ทำไมรอบนี้โหลดช้าจังวะ
มีคนโหลดช้า
เป็นเหนือมั่ง ใครโหลดช้าวะเนี่ยโหลดเสร็จแล้วเนี่ย
ไม่
เฮ้ยเมเยอร์ว่ะ
ใช่เหรอ
เออเกิดตรงหน้าพี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ติ้ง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 
เกินไป
น้าไปอยู่ทางขวาเดินไปไหนเนี่ย
อย่าไปอย่าตามค่ะ
โอ้ตกใจ อยู่กัน3 คนเลย
นาวอยู่ตรงกลางมั้ง
มันจะไปหาอารมณ์เฮ้ย ไม่เอาปั่นไวมาวะเนี่ยสุดยอด
พี่ใส่เครื่องมือนะ
อุ้ยชิบหาย
เออ
ตัวอะไร
บอกเมเยอร์
เนิร์ดเนิร์ด
ฮะ
เนิร์ดเนิร์ด
บอกเมเยอร์
เนิร์ดเหรอ
เมเยอร์
อุ้ย
ทำไม Nurse ไม่ได้ยินเสียงร้องมันเลยอะ อ๋อได้ยินแหละ
ได้ยินยัง เฮ้ยเราติดเรื่อง
เบนซ์มันมีกระเทียมพริกไทยนะระวัง
อะไรวะ
โอ้ยมันมีจริงด้วย
ได้ ล่อไปก็ช่วย
ช่วยนาวหน่อย
ไม่ไหว
ใครก็ได้ช่วยนาวหน่อย
วางครับวิ่งอยู่ใจเย็น ไกล
ไล่พี่อยู่ไล่พี่อยู่
ไกลเกิน มันไม่มีโทเทมวาง
วุ๊บ
ขึ้นไปปั่นไฟ
อุ้ยไม่น่ากดไดฮาร์ดเลยกู
ข้างบนก็ได้นะข้างบนมีเครื่อง
ข้างบนเหรอ
ห้องสมุด
เร็วเร็วเร็วกูยังไล่พี่อยู่โอ้โหไล่นานเกินเพื่อนเอ้ย
โอ้โหโหดว่ะ
ไม่ได้โหดอ่ะ วิ่งล็อกซ้ายล็อกขวา
หลงเนี่ย
อ้าวทิ้งแล้ว ทิ้งหรือเปล่า
หลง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  กำลังไล่ตูดอยู่อะ พยายามหารอยทงรอยเท้าอยู่
พี่เดินแล้วดิ
ก็น่าจะหาจากรอยเลือดหรอมั้ง ลากใส่เพื่อนเฉย
เฮ้ยไม่เห็นเพื่อนเนาะ มันจะใส่ Nurse Calling มาหรือเปล่า
ดูสิลองฮิวดูสิครับ เครื่องเพื่อนจะเสร็จแล้วนะ 90% แล้วนะ
อะไรนะ
เครื่องเพื่อนจะเสร็จแล้วเอาเชียร์ตัน ปั่นเครื่องนี้ได้ไหม ได้แหละ
เฮ้ยโอ้โหใส่ Nurse Call มาจริงด้วย
เขาจะมาแล้วนะเขาลากมาแล้วนะ เขาไปแล้วลากมาแล้ว
วู้เกือบโดน
ไป สวยงามตามท้องเรื่อง
พี่มดเก่งๆไง
เก่งอะไรจะตายอยู่แล้วโอ้ยโอ้โหเรียบร้อยหน้าเสา
หลายคนไม่ได้เล่นนานแล้ว
ใครก็ได้มาช่วยหน่อยโอ้โหเรียบร้อย
เอ้า
เอ้า
ปั่นไปก่อนเลย เพิ่งเฟสแรก
หนูช่วยเพื่อนได้นะหนูช่วยเราไปช่วย
โอเค
ช่วยเพื่อน แย่มันจะเฝ้าไหม พี่มอสไปทำอะไรให้เขาเครื่องโกรธเลย
<laughs> ไม่รู้ เอา เพื่อนติดโบโล
ติดติด
มันโลก
มันไปไหมพี่มอส
ไปอยู่ข้าง
มันเป่าพี่เฉยเลย <laughs> ฉันทำอะไรให้คุณ
พี่เบนซ์ช่วยหน่อย
ๆไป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  ไปไป บอกให้ บอกให้หนึ่งช็อต ที่เหลือคือตัวใครตัวมัน ที่เหลือคือตัวใครตัวมัน เอ้าไอ้เหี้ยหากูในตู้เฉย เอ้าไปหาข้างล่างไหม
อืม หนูอยู่ใกล้เพื่อนอยู่เดี๋ยวหนูช่วย
หาพี่ว่ะ เอ้าหลงเฉย <laughs> เยอะ เอ้าลงไปข้างล่างอีกแล้ว อะไรของมันวะ ต่อ
อืม อยู่ข้างบนหรือข้างล่าง
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนกับพี่นี่แหละ มันจะเอากูให้ได้เลยใช่ไหม เอาเถอะปั่นไปปั่นไปปั่นไป
เอ้ยอุ้ย
เอ้า
โอ
อะไรวะนะ
้ยแล้วบอกอยู่ข้างบน
ก็มันอยู่ข้างบน
ชิบหายเลย
ก็มันอยู่ข้างบนจริงๆ
ก็ไม่คิดว่ามันจะวาร์ปลงมา
เฮ้ย เอ้า เห็นได้ไงวะเนี่ย โอ้ BQ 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 มันมี
นั่น
BQ
อร่อยเหาะเลยบาร์บีคิว
ช่วยนาวที่
เอ้ยโอ
ไล่พี่ไล่ว่าไล่พี่แล้ว ช่วยนาวที่
โกรธแค้นยังโกรธเท่าคนเย็น
อ้าว อ้าวติดอะไรวะเนี่ย
ปั่นเครื่องนี้เลยก็ได้นะ
โอเค
ถ้าไม่ปั่นเครื่องนี้ก็มันจะมีเครื่องข้างบนอีกเครื่องข้างบนหัวเราเลย
อ้าวหลงกับพี่แล้วนะ
มาว่ะมันมาว่ะ
เฝ้าเครื่องหรือเปล่า
ใช่ใช่ห่วงเครื่อง
อ้ายโดนอีกแล้ว
นาวล้มไม่ได้แล้วนะ
ต้องบล็อกให้ว่ะ
อุ้ยไม่ทันว่ะ
ไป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 หนีไปเลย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  มันก็ยังเอาอโลนว่ะ
มัน
ได้อยู่ได้อยู่ได้ หาว่ะหาอโลนว่ะหาอโลนว่ะ
เห็นนาวเฟสสุดท้ายแล้วนี่
หาอโลนหนักเลย พี่มอสเทรดเทรดเทรดน้อง
ไปฮิวน้องก่อน แล้วค่อยมาช่วยพี่
ไม่ไปได้ไหมหนูไปฮิวได้ไหม
เหมือนไม่มีบาร์บีคิวนะเนี่ย น่าจะพุ่งไปหานาวหรือเปล่า
บาร์บีคิวไม่เท่าไหร่ ว้ายโดนกูแล้ว ได้ดิ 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 มันไปกลับไปหาพี่มอนนะ
อือฮึทันอยู่มั้ง โอเค โอ้เครื่องนี้สอนเสาด้วยไม่
อยู่ข้างล่างข้างบน
ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปหาอารอน
ธรรมดา
เฮ้ยมันเห็นหนูได้ไงอ่ะ
นั่นแหละประเด็น
เฮ้ยหนูอยู่นิ่งๆเลยนะ
หาอารอนว่ะหาอารอนยาวเลยทีเนี้ย
ประเด็นน่ะมันเห็นหนูได้ยังไง หนูอยู่แบบนิ่งๆเลย
ตายเครื่องระเบิดว่ะแม่งลงมาหากูแน่เลยเนี่ย ลงมาจริงๆระวังระวังหาอารอนอยู่ ทำไมต้องโหดร้ายกับฉันด้วย
อืมอยู่ไหนเนาะ
อยู่กับพี่อยู่ตรงเครื่องปั่นไฟเลยเนี่ย
ข้างบนข้างล่าง
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ไล่พี่ยาวๆเลย
ใช่เหรอขาแมงมุมเหม็นกระดิกเลย
เออ
กระดิกแล้ว
โอ
โอ้โหเรียบร้อย
้ ยอย่าเชื่อยังไง
เปิดแรกเฟสแรก
เชื่อยังไง
เฟสแรกเฟสแรก
ยาวๆเลยปั่นไฟไป
พี่มอสปั่นตรงไหนอยู่อะ
อยู่ข้างบนนะจ๊ะ
นั่นน่ะตรงไปอีกนิดนึงก็ถึงโซนนอกอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง ตรงไปข้างหลังเหรอ
เออเขาจะปั่นเสร็จแล้วล่ะแอบเลยก็ได้
งั้นหนูรอช่วยพี่เลยได้ไหม
กดให้เสร็จนะเพื่อนกดให้เสร็จนะเพื่อนเอาให้เสร็จสวย
รอฮะ เข้มบุญโอ้เฝ้าว่ะ เฝ้าจ๋าเลย
นี่ได้อยู่พี่มี Borrowed Time
ไอ้มีโบโลแต่เป็นอยู่หน้าประตูเลยเด็ มันเห็นพี่บอลได้ไงวะ
นั่นสิ ที่เราสงสัย
นั่นสิ
โอ้โห มันเห็นได้ยังไง
ไปสวนกันคนละทาง
เอ้ยอารมณ์ระวัง ไล่พี่มอสวะเปิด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 ไล่พี่มอสไล่พี่มอส
พี่มอสประตูที่เกิดนะโอ้
เอา ว่าติดอะไรจะผลักไม้
หา
ไปเปิดประตูพี่ตายแล้วออกเลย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  หากันออกเลย
มามา
พี่ชายผมไม่ได้เลย
ไปไปไป
เอาเหยียบประตู
ไป
ประเด็นคือมันรู้ได้ไง
ขนาดหนูนั่งอยู่นิ่งๆมันยังเห็นเลย
เห็นปลายเส้นผม
นั่นดิเออน่าจะเห็นปลายเส้นผมนี่แหละ โอ้ทั้งเนิร์ดคอร์ทั้งบาร์บีคิว
คนละทางเลย
มันพร้อม ไม่น่าเลยพี่ผมตายเฉย โอ้ยหนาว